ทำงานกับกีวี่เนี่ย จู้จี้ ขี้บ่น จุกจิก ไม่ยุติธรรม เหยียดเชื้อชาติขี้นินทาไหมเดี๋ยวยุ้ยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ยุ้ยเจออะไรมาบ้าง ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nikki Yui's Eyes ค่ะ เป็นช่องที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ของยุ้ยเองค่ะ ในประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ค่ะวันนี้ยุ้ยจะมาเล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์ของยุ้ยเองนะคะ การทำงานกับกีวีนะคะ ก็คือคนนิวซีแลนด์ ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ว่าเขาเนี่ยจู้จี้ ขี้บ่น จุกจิก ไม่ยุติธรรม เหยียดเชื้อชาติไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ต้องแค่ที่ประเทศไหนๆนะคะ ทุกๆประเทศทุกๆที่เนี่ยคนเนี่ยมีหลายกลุ่มนะคะ มีร้อยพ่อพันแม่ มีคน คลาสแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะ คือมีมาทุกแบบค่ะ ยุ้ยทำงานเนี่ยตั้งแต่สมัย working holiday ตั้งแต่ปี 2015 ไปปลายปี 2015-2016 นะคะ จนถึงตอนนี้ 2 ปี 2021 ค่ะ ยุ้ยทำงานกับคนนิวซีแลนเดอร์เนี่ยมาทั้งหมด 6 งาน เดี๋ยวยุ้ยจะมาเล่าให้ฟังว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ยุ้ยไปเจอคนประมาณไหนแบบไหนมาให้ฟังกันนะคะ โรงงานฟักทอง มีทำแอปเปิลมีเก็บบลูเบอร์รี่เนี่ยนะคะ เป็นบริษัทของคนกีวีค่ะ มีทำคาเฟ่ มี pack house มีอะไรอีกอะทำงานแอดมินค่ะนะคะ ก็ 6 ที่นะคะ ส่วนตัวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จาก 4 ใน 6 เนี่ย กีวีที่ยุ้ยเจอเนี่ยค่อนข้างใจดี ใจดีนะคะ ให้เราทำงานเองคือสอนงานให้เราทำเป็นนะคะ คือตอนแรกเขาอาจจะจู้จี้เราหน่อยว่าเขาอาจจะแบบตามดูว่าเราทำถูกไหมอะไรอย่างนี้นะคะ พอเราเป็นงานแล้วเนี่ยเขาก็จะปล่อยให้เราทำไปค่ะ โดยที่แบบไม่ต้องมา แบบบอกอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่สองสัปดาห์แรก2สัปดาห์แรกเขาก็จะแบบค่อนข้างเพ่งเล็งเราหน่อยว่าเราทำงานดีไหมเราทำงานถูกไหม แล้วถ้าเกิดเราพิสูจตัวเองว่าเราทำงานได้เนี่ยนะคะเขาก็ปล่อยเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะสบายๆทำงานกับกีวีคือสบายๆเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องจำแล้วก็ทำให้เป็นนิสัยก็คือจะต้องตรงเวลาค่ะ แล้วก็พูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้น เช่นเราสัญญากับเขาไว้ว่าเราจะทำนี้ให้เสร็จเนี่ยเราก็ต้องทำให้เสร็จนะคะ ไม่งั้นเนี่ยคือคำพูดเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ ถ้าใคร ได้มาทำหรือใครอยากจะมาที่นิวซีแลนด์นะคะ 1 เวลา 2 ความซื่อสัตย์เนี่ยมาเป็นอันดับแรกๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยว จาก 4 ใน 6 ที่นะคะที่ยุ้ยได้ทำงานมานะคะเดี๋ยวยุ้ย list ดูเนี่ยก็คนกีวีนะคะเขาจะแบบมีนิสัยแบบพูดชมตลอดเวลาพูดชม พูดขอบคุณตลอดเวลาเลยอ่ะ nice job good job อะไรอย่างเงี้ยพูดแบบบางทียุ้ยยังคิดว่าเออชมเกินไปหรือเปล่าวะคือใจจริงๆน่ะในใจจริงๆอ่ะคิดแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือพูดให้เราดีใจเฉยๆอะไรประมาณนี้นะคะก็มี2งานที่ยุ้ยเนี่ยไม่โอเคค่ะไม่โอเคเลยนะคะเดี๋ยวยุ้ยจะมาเล่าให้ฟังงานแรกเนี่ยตอนยุ้ยทำงานที่ pack house ค่ะคือยุ้ยเป็นคนที่ทำฟักทองเกรดฟักทองอะนะคะ pumpkin แล้วคือเราอ่ะจะต้องอยู่ที่จุดใดรางอะนะคะเราก็ยืนแล้วเราก็ทำคือเราไม่สามารถ move ได้เลยเราขาเรานิ่งอยู่กับที่เลยแล้วก็แบบว่าก็ทำงานตรงนั้นไปอะแต่มันจะมีคนนึงที่เป็น manager ค่ะคือเขาว่าเดินไปเดินมาคือดูงานอะนะคือเป็นเหมือนกับผู้จัดการโรงงานอะค่ะซึ่งตำแหน่งเนี้ยก็ค่อนข้างใหญ่นะแต่ว่า <laughs> โอ้นิสัย ก็คนเนี้ยเขา เป็นผู้หญิงนะคะวัยกลางคนแล้วแหละ50 60ประมาณ55 60อะนะคะเขาเนี่ยสูบบุหรี่ ตลอดเวลาดึงเนี่ยยุ้ยคิดว่าน่าจะเกินซองอะซองนึงมีกี่อันนะ10อันหรือ20อันนะยุ้ยว่าน่าจะไม่หมดก็ไม่เลิกสูบอะค่ะคือเขาสูบบุหรี่ค่ะแล้วเขาสูบตรงนั้นนะบางทีแบบมันเป็นเหมือนโรงงานเป็นใน pack house นะคะแล้วก็เขาเนี่ยก็จะเดินออกไปข้างคือเดินออกไปตรงหน้าประตูอะแล้วก็มองคนทำงานไปด้วยแล้วนางก็สูบบุหรี่ไปด้วยแล้วที่ pack house นั้นนะมันเป็น pack house แบบเปิดอะค่ะลมก็พัดโกรกเข้ามาข้างในนะคะ พัดโกรกเอาไอ้กลิ่นบุหรี่ของเขาเนี่ยเข้ามาในโรงงานแล้วเราก็แบบคือถ้าเราได้กลิ่นบุหรี่ตลอดทั้งวันอะมันแบบแล้วทำไมอะถ้าไม่งั้นเราก็เลือกสูบบุหรี่เองไม่ดีกว่าหรอแล้วทำไมเราต้องมาดมไอ้ที่เขาสูบด้วยอะเลิกงานอะยุ้ยก็เดินไปบอกเขาว่าเออเธอขอโทษนะคะฉันขอคุยอะไรด้วยหน่อยอันนี้มันเกี่ยวกับงานเพราะว่าเนี่ยคุณน่ะมายืนสูบบุหรี่ตรงเนี้ยแล้วก็ลมอ่ะมันพัดเข้ามาแล้วทำให้พวกเราเนี่ยที่เรายืนอยู่เฉยๆที่เราไม่สามารถจะ move ออกไป หายใจตรงอื่นได้อ่ะคือเราแบบเราได้กลิ่นทั้งวันแล้วมันปวดหัวคือยุ้ยเป็นไมเกรนแล้วก็มีพี่ๆน้องๆที่ทำงานอยู่ด้วยกันเขาก็แบบไม่พอใจที่จะมาต้องได้กลิ่นอันนี้ตลอดเวลาทั้งวันนะคะซึ่งมันไม่โอเคอ่ะจากวันนั้นนะคะ ตอนเช้าอีกวันหนึ่งเขามาบอกหัวหน้างานที่เป็น contractor ของยุ้ย ว่า ยุ้ยเนี่ยไปพูดไม่ดีกับเขาแล้วก็เขาก็จะให้ยุ้ยออกจากงานโอ้จริงเหรอยุ้ยก็เลยไปอธิบายให้ หัวหน้างานแล้วยุ้ยก็ไปคุยกับเจ้าของ pack house เจ้าของงานนะคะที่เป็นเจ้านายของผู้หญิงคนนี้อีกทีนึงอะค่ะว่าเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้ขึ้นมามันเป็นแบบนี้นะคะฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้แบบว่าจะไป ไปว่าผู้จัดการแต่แค่ขอให้ เขาเนี่ยช่วย move ออกไปไกลๆหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่ากลิ่นที่มันให้เรามาสูดดมทุกวันเนี่ยมันไม่โอเคค่ะ พอเขารู้ว่าปัญหามันคืออะไรอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็เลยเรียกผู้จัดการไปอบรมค่ะ คือ หลังจากนั้นค่ะ ก็คือบริษัทที่เป็นหัวหน้างานของยุ้ยเนี่ย กับเจ้าของ pack house เนี่ยเขาไม่ได้มาทุกวันไง พอเขาไม่มาเนี่ย เจ๊ผู้จัดการเนี่ยค่ะเขาก็ทำแบบนั้นตลอดเวลายุ้ยก็เลยถือโอกาสแบบฉันไม่อยู่ต่อละยุ้ยออก ยุ้ยไม่ไหวค่ะมานั่งดมแบบนี้แบบ แล้วไงอะคือยุ้ยก็เลยออกค่ะไม่ bye bye ไปเลยค่ะ <laughs> แล้วก็มีอีกงานหนึ่งนะคะ เป็นงานเหมือนเป็นโรงแรมโบทีกโรงแรมนะคะแล้วก็จะมีร้านอาหาร ใต้โรงแรมด้วยอะค่ะยุ้ยก็เลยแบบว่า ไปสมัครนะคะไปสมัครงานแล้วก็ไปเจอเจ้าของ งานนะคะเจ้าของโรงแรมเนี่ยเขาก็เรียกไปคุยค่ะว่าต้องทำยังไงต้องยังไงอะไรเอาตัว contract เอาตัวสัญญานะคะมาให้ดูประมาณนี้นะคะยุ้ยก็ดูดูอ่าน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 ดูดูดูแล้วเขาเนี่ยบังเอิญโทรศัพท์เขาดังค่ะคือเขาอยู่กับยุ้ยเป็นชั่วโมงเลยนะแล้วบังเอิญโทรศัพท์เขาดังเขาก็รับโทรศัพท์แล้วปรากฏว่าเป็นโรงแรม ร้านอาหารในโรงแรมเนี่ยแหละค่ะโทรมาค่ะ complain ค่ะ เจ๊คนนี้เจ้าของ โรงแรมซึ่งเขาก็เป็นเชฟด้วยนะคะเขา ก็แบบคุยในโทรศัพท์เลยบอกคือด่าลูกน้องอะค่ะด่าลูกน้องต่อหน้ายุ้ยเลยนะแล้วเป็นคำพูดที่ ค่อนข้างแรงคือยุ้ยก็ไม่ค่อยสันทัดในคำด่านะแต่ยุ้ยว่ามันแรงอะค่ะ ซึ่งก็ว่าลูกน้องแบบนี้ยุ้ยก็เลยรู้สึกว่ายุ้ยไม่อยากจะมาเป็นลูกน้องเขาแล้วถ้าเกิดเขามาแบบด่าตะคอกอย่างนี้ใส่ยุ้ยยุ้ยก็ไม่ไหวนะยุ้ยไม่ไหวจริงๆคือแบบว่าเฮ้ย อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะยุ้ยก็เลยรู้สึกว่ายุ้ยไม่อยากทำงานกับเขายุ้ยไม่ทำงานกับเขาค่ะขอไม่ทำนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็เป็นประสบการณ์ของยุ้ยที่ยุ้ยทำงานกับคนนิวซีแลนด์นะคะหรือว่ากีวีทั้งหมด6งานค่ะเป็นไงบ้างคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากให้ยุ้ยทำ คลิปแนวไหนเรื่องอะไรยังไงคอมเมนต์ข้างล่างบอกได้นะคะเดี๋ยวยุ้ยจะพยายามคิดหาข้อมูลแล้วก็จะทำให้ทุกคนค่ะขอบคุณค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย